Yummy!
We going to get some dessert.
Huh?
Dessert.
Oh, they have like a mix in itself also?
แม็กจำร้านไอติมที่พี่วิน
อือฮึ
Have mix in there also? Huh? What?
มีเลยนะ
Mix?
Yes. Mic.
My order. Yeah,
Yes, they have mic. It should be in here so you can speak through it and then เราจะไปกินไอติมอะไรกันดีอะพี่
แม็กอ ยาก
อยากนอนหน่อยไหมยีหลากลับไปเลยไป
หมิวตอนเนี้ย อยาก
นี่ร้านไทยดูดี
อันนี้มีดูดีป้ายแดงด้วย
Yummy!
อะไรแม็กขอ ไม่รวม
ก็หมดแดงหรือเปล่า พี่ก็ไม่
เราก็ต้องออเดอร์กันเราต้องสั่งใน QR code นะคะ
เหมือนต้องสั่งทุกคนนะ
น้ำที่เขาให้ก็แก้วหน้า
มดแดงดูให้หน่อย
แต่น้ำเนี่ย
นั่นน่ะวิปครีมนั่นน่ะจัดมา
คนบ่มักกินหวานต้องมากินหวานค่ะ เลือกยาก
พี่เหรอ
Is that a real mango?
เย
นี่ไง
้
real mango ก็นี่ไง
พี่แม็กถามว่านี้แม่นของแท้บ่นี่ว่าซั่นของปลอมตัวเนาะแต่เขาร้านเขาตกแต่งอะไรนะน้ำหอมเขาแรง
เขาติดน้ำหอมอยู่ตรงนี้ แล้วมันเข้าจมูก
แล้วเขาจะจานมาด้วยนะคะ ไว้แชร์กัน แต่ของหวานยังไม่มาเลย แป๊บเดียวไม่นาน
ปอจิ๊บ แข่งเจม
จิมค่ะ อันนี้เป็นน้ำมะม่วงโซดา แซ่บ You can go for it. <laughs> ไอ้แม็กสั่งอย่างสั่งอย่างเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอันนั้นอันซีซีอยู่นั่นน่ะ
Thai tea.
เขาเขียนไว้ตรงนี้ด้วยนี่ว่าเอาสั่ง strawberry pinky smoothie yogurt นะคะ Thank you.
I have it, bro. Good.
เป็นไทย milk tea บิงซูนะคะ
Is it ice?
Yep, it's ice ครับตาเซบปะคะแก้ร้อนนะคะ วันนี้มาแก้ร้อน กลับมาลองกินกันเลยนะคะ โอ้
Yeah.
ตักพร้อมกันอีกได้ไหมอะ
Done?
วิดีโอจ้ะ
There you go.
อร่อยไหมพี่หมิว เราไปลองแค่ไหน
ที่นี่ตัวเอาหมดแดงหมดเลย
มีความกรอบ
หมายความว่าไง
ช็อกโกแลต
ตัวต่อแต่ So good.
<laughs> Ugh.
Nice.
Ugh. Know how to zoom.
ได้แล้วค่ะโตเกียว ขนมโตเกียวไส้เค็มนะคะ ยืนรอ 10 นาที อืมอร่อย กินทั้งวันเลยค่ะวันนี้ พี่แม็กกับพี่หมิวเขาไปเดินซื้อของกันนะคะ แล้วก็ลงจะเดินไปหาเขา โอ้เจมส์ so good. Wanna try? อืม เฮ้ยกำลังล่อไปที่จอดรถนะคะ เจมส์ก็ต้องไปเบิ่งว่าเข้าใจตรงไหนได้บ้าง แดดแรงเนาะพี่หมิว
So we can pay at the hotel?
Got a paid thing, so the ticket's in the car.
อ่า
I just want to make sure we can pay at the gate.
โอ้ ตอนนี้เราได้ออกมาจาก Sydney แล้วนะคะ พี่ชายกับพี่หมิวที่โรงแรมแล้วเราก็ขับรถกลับโกเปิลกันนะคะ ตอนนี้แวะเติมน้ำมันอยู่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะขับรถกันต่อเลยจ้า ไปเจอกันที่โกเบิลค่ะทุกคน ฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์นำด้วยจ้า บ๊ายบาย